สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ โจ๊กยังอยู่กับ MUSIC HOUSE เหมือนเช่นเคยครับ และวันนี้นะฮะ เราอยากจะย้ำความสนิทนะฮะ ที่เราบอกว่า MUSIC HOUSE เราสนิทกัน สนิทกับทั้งคนดูแล้วก็สนิทกับศิลปิน เนี่ยผมมีโอกาสฮะได้ซื้อซีดีแผ่นนี้มาก็คือเป็น ดี วี ดี Concert Fat Life Friday แล้วก็เปิดข้างใน ก็ปกติฮะเราก็หยิบซีดีดูก่อนแต่ว่าเราก็หยิบฝั่งที่เป็นเครดิตออกมาด้วย แล้วก็ได้เจอชื่อของพี่คนหนึ่งชื่อว่าสถาปัตย์เป็นคนตัดต่อ แล้วผมอ่านชื่ออ่านนามสกุลเขาเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้นี่คือคนที่เราคุ้นเคยเรารู้จักเขานี่ ผมก็เลยอยากจะรู้ครับว่าเขามามีส่วนร่วมกับคอนเสิร์ต Fat Life Friday ที่เป็น ดี วี ดี แผ่นนี้ได้ยังไง ก็เลยมานัดเขาที่นี่ฮะ Stufe by Monotone นะฮะเข้าไปด้านในเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวเข้าไปหาคำตอบกันว่าคนที่ชื่อสถาปัตย์ที่ผมบอกว่าเป็นคนตัดต่อซีดีแผ่นนี้เนี่ยเขาคือใครครับ นี่ฮะอยู่นี่แล้วพี่ตั้มMONOTONE สวัสดีครับ ยังอยู่ MONOTONE ทำร้านอาหาร
โทนครับ ใช่ครับ
สตูเฟ่ที่เรามาตรงนี้แล้วก็ทำสตูดิโอ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
นอกจากนั้นพี่ทำอะไรบ้างอะพี่
จริงๆก็เป็นงานอย่างที่ เอ่อ เคยเคยคุยกับโจ๊กแหละก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเพลงและรอบๆเพลงเออคือโฆษณาพวกภาพวิดีโอบ้างแล้วก็มี
โฆษณา อ่าแล้วก็รอบๆกัน เออ
เอ็ม วี บ้างออกแบบกราฟิกอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมแต่ที่ผมงงคืออ่ะโอเคเรื่องของเกี่ยวกับเพลงอ่ะผมเข้าใจอยู่แล้วว่าพี่ตั้มทำอยู่ตลอดแต่เรื่องของตัดต่อเรื่องของภาพกับเสียงมันมันศาสตร์เดียวกันไหมพี่
อืม จริงๆผมว่ามันถ้าคนที่อยู่ในสายงานทำเพลงอะไรเงี้ยครับก็จะมีความเข้าใจระบบของเรื่องภาพแล้วมันก็คือทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับไทม์ไลน์แทนที่มันจะเล่นแต่เสียงมันก็มีภาพด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม แล้วอยู่ดีๆเข้ามามีส่วนร่วมกับไอ้ Fat Life Friday ของพี่ๆสามคนนี้ได้ไงพี่มาตัดต่อเห็นผมเปิดดูในเครดิตไงเห็นชื่อสถาปัตย์
อ๋อ อ่า
อ่า
อ่า พี่ๆเขาก็เหมือนถามไถ่มาอะไรเงี้ยครับว่าเออตอนนี้ว่างไหมแล้วก็แบบเอ้ยชอบงานเรานะเคยได้ดูงานตัดต่อเราบ้างอะไรเงี้ยครับแบบ
อืม
เราเฮ้ยจริงเหรอพี่เคยดูเหรออะไรเงี้ยแต่จริงๆเท้าความคือก็เกริ่นก่อนคือพวกพี่ๆ FRIDAY ก็คือรุ่นพี่ผมที่มหาลัยอะไรเงี้ยครับ
อืม
คือรู้จักกับพี่เขามานานแล้ว
เรียนสถาปัตย์มาด้วยกันที่ม
ใช่
มรังสิต
แต่เขาก็ดูแบบว่าเอ้ยชอบงานแบบแบบเนี้ยแบบเขาก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่า ว่างานแบบเนี้ยมันเป็นสไตล์ไหนเพียงแต่ว่าเขารู้ว่าเอ้ย มันทำดูแล้วมันมีชีวิตชีวาดีอะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็แบบเออเฉลยไปว่าเราเราไม่มีความรู้ด้านนี้โดยตรงนะเพียงแต่ว่าเราทำเท่าที่เราทำได้แล้วก็เออมันมันก็อาจจะตรงทางเราบ้างก็คือการ
อืม อืม
mix เสียงอะไรเงี้ย
และอีกอย่างหนึ่งพี่ตั้มได้ไปดูในคอนเสิร์ตนั้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ใช่ไหมมันทำให้เราจำ moment หลายๆอย่างได้ว่าเฮ้ยตรงนี้มันน่าประทับใจเอาตรงนี้มาชูดีกว่าอะไรนั้นใช่ไหม
อ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นข้อดีเลยอะข้อดีตรงที่เออเราอยู่ในเหตุการณ์จริงๆอะเรารับรู้ได้ว่า
เออ
มวลของเสียง
เออ
ทั้งหมดที่เป็นคนดูอะเวลามันกระหึ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี้ยซึ่งแบบบางทีการที่
อืม
part นี้ดนตรีเล่นไปถึงนี่แล้วคนรู้สึกตอนนั้นเรารู้สึกแค่ไหนอะไรเงี้ยเราก็แบบโหงั้นเราต้อง
อืม
mix ยังไงให้มัน
อืม
รู้สึกได้เท่าตอนนู้นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเท่ากับมันต้อง mix ด้วยเหรอพี่
คุณป้ายอทิพย์และเบ มีเวลาเอาไว้รักตัวเอง ในวันที่ใจซบเซา มีเวลาเรียนรู้โลกที่ไม่มีเขา อยู่คนเดียวบางทีก็ดีเหมือนกัน
แล้วพอตัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จปุ๊บส่งไปให้พวกพี่ Friday ดูแล้วเขาว่าไง
อืมตอนตัดมันไม่ฟุบฟับฟุบฟับนานมากเลยนะแต่ว่านั่นแหละครับพอตัดเสร็จก็เอ่อ บังเอิญว่าช่วงนั้นอะงานพี่ๆเขาเยอะมากแล้วผมก็งานเยอะมากเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ส่งไปให้ดูแต่ว่าเรียกมาดูเลย
อืม
อืมเรียกพี่ดุลกับพี่บอยมาดูส่วนพี่หนึ่งก็ยังอยู่ที่เชียงใหม่เรียกได้ว่ามันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับคือตัวศิลปินอ่ะเข้ามานั่งอยู่กับเราเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบ
ชอบไม่ชอบอะไรก็แก้เลย
ใช่ตรงนี้อยากอยากให้มัน เป็นแบบนี้เขาก็บอกเราเลยหรือว่า part นี้รู้สึกมันยาวไปอ่ะ
อืม
ขอตัดลงออกหน่อยก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็มันก็หาเวลาที่มันเหมาะพอดีแล้วก็นั่งคุยกับพี่ๆเขาจริงๆพี่เขาจะเสียดายมากว่าเฮ้ยเพลงเนี้ยอยากให้อยู่
อ๋อ
แต่เราบอกเฮ้ย พี่ต้องเลือกแล้วล่ะเออระหว่างเพลงที่พี่อยากให้อยู่สองเพลงเนี่ยมันต้องเหลือเพลงนี้
อ่าพี่ต้องเลือกละ
แต่คงจะดีถ้าหากมีเธอไว้ จูงมือกันแม้จะหนาวหนาวสักเท่าไรแต่ใจฉันก็คงอุ่นและมีความหมายได้ยินเพลงบอกไว้ลมหนาวมาถึงเมื่อไร
ตอนที่พี่ตั้มตัดตัดอยู่เนี่ยพี่
อืม
ช็อตไหนที่มันรู้สึกว่าแบบ ประทับใจที่สุดในคอนเสิร์ต ถ้าถามพี่คิดออกไหม
อืม ถ้าถ้าเกิดคนที่เคยไปดูคอนเสิร์ตนี้อยู่แล้วเนี่ย
อืม
ก็ก็จะรู้ว่ามันจะมีช็อตที่มันประทับใจมากแต่ใครที่ยังไม่เคยดูก็ดูได้นะครับไม่ได้ spoil แต่มันจะมีภาพหนึ่งของเอ่อการพูดคุยบนเวทีของสามคนนะครับใกล้ๆจะจบแล้วแล้วก็จะมีช็อตหนึ่งที่พี่อดุลพูดถึง
<laughs>
วันพรุ่งนี้อ่ะเออมันเป็นเรื่องของของหลังจากงานนี้ทุกคนเดินออกไปจากจากประตูนี้ไปแล้วแล้วมันมันจะหยุดภาพนี้ไปแล้วนะอะไรเงี้ยครับมันคือ
อ่าอ่าอ่า อืม
เราพูดแล้วก็ขนลุกเพราะผมผมชอบช็อตนั้นมากคือตอนดูในคอนเสิร์ตแล้วก็พอดู footage ก็เห็นตรงนี้อยู่ แล้วก็ที่ที่คิดว่าที่เล่าให้ฟังว่าเราอยากไปสัมภาษณ์ด้วยเพื่อเก็บความรู้สึกตรงนั้นกลับมาอีกทีนึง
อืม
ก็ตอนสัมภาษณ์พี่อดุลก็ พยายามจะ ล้อมล้อมเลี้ยงเลี้ยงเพื่อจะวนให้เข้าถึงจุดนี้ให้ได้อะไรเงี้ย
อืม พี่หนูร้องไห้ด้วยนี่
ตรงเนี้ยมัน มันพูดถึงความเป็น Friday ได้อีกเยอะเลยผมก็เลยเอาประเด็นเนี้ยกลับไปถามต่ออีกว่า
อืม
ความสัมพันธ์ของเพื่อนของ Friday ที่ใช้เวลามาสิบห้าปีอะไรเงี้ย มันเดินมาถึงจุดไหนบ้างอะไรเงี้ยซึ่งสามคนนี้พี่เขาจะซิงกันมาก
โอเคพี่ตั้มนี่เพิ่งผ่านปีใหม่มาไม่นานฝากพี่ตั้มอวยพรปีใหม่กับชาว Music House หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับก็เริ่มปีใหม่มานะครับแล้วก็ผ่านการปาร์ตี้แล้วก็ท่องเที่ยวหรืออะไรก็ตามที่เป็นการพักผ่อนไปแล้วก็กลับมาสู่ชีวิตจริงก็ขอให้ทุกคนแบบว่า
อ่า
นึกถึงความสนุกที่ผ่านมาแล้วก็ใช้ชีวิตให้มันสนุกอย่างนั้นนะครับร่วมการทำงานแล้วก็
ครับผม
มีความ happy ตลอดไป
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ตั้มนะครับที่ให้มาบุกถึงห้องทำงานเลย
โอ้ไม่เป็นไรครับพี่โจ๊กครับ
ครับผมโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับและเดี๋ยวช่วงหน้าครับพี่ตั้มจะมีภาพบรรยากาศของงานแถลงข่าวงานเนี้ยพี่
สวัสดีครับ ฮะ อ๋อดี
ดี วี ดี Concert Fat Life Friday มาให้ Music House ได้ดูกันด้วย โอเค
ครับ
ได้เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าผม bye bye พี่ตั้มนะครับสวัสดีคร
ครับครับสวัสดีคัรับพี่โจ๊ก
บ
ก่อนนี้ท้องฟ้าของฉันไม่มีดาวป่านคืนหนาวหนาวก็เหงาไม่มีใคร ไม่รู้คนที่มีความรักเขารู้สึกอย่างไร วันนี้พบแล้วว่าเธอนั้นมีจริง